พี่พี่ฟังรู้เรื่องไหม
ดีมากเลยค่ะ สวยงามเนาะ สวยจังเลยค่ะอุ้ยดูตรงนี้สิ อืมถ้าเราเข้าพักนะคะ ช่วงบ่ายสามถึงสี่โมงเย็นนะคะ จะมีช็อกโกแลตอาวบุฟเฟ่ช็อกโกแลตให้เรารับประทานฟรีๆเลยนะคะ
ถ้าถ้าเธอตักไปกินแล้วกันเนาะจานเดียวไหมเออมันจะได้ไม่หลายมือ
ได้ค่ะได้ค่ะจานเดียวก็ได้แต่ลอง everything คนละชิ้นสองชิ้น
บอกชี้มาว่าอยากได้อะไร
ฉันทุกอย่างเลยเธอ คนละชิ้นสองเอ้ยอันนี้น่ากินอ่ะ
อย่างละหนึ่งชิ้นเนาะ
ใช่
ได้เราทำฟองดูนะคะ
อื ม เราจะมาทำมัชเมลโล่ฟองดูกันนะคะ
มา
ว้าย เลิศค่ะ หล่นล่วงปริ้นปริ้น นี่ โอเคค่ะ แต่เอาผลไม้ด้วยไหม ได้ อุ้ยฉ่ำมากอ่ะ ตายตายตายดี อย่าลืมนะคะ บ่ายสามโมงถึงสี่โมงเย็นนะคะ Movenpick Movenpick ค่ะ หืม ได้ค่ะ ลองหมดเลย <laughs> อันนี้มัน
ที่เออที่เราเออ
ที่เราชอบกิน <laughs> อุ้ยดูวิวสิคะ สวยมาก อืม ดีมากเลยนะคะ มัชเมลโล่นะคะ ฟองดู อร่อยแต่ว่าเปื้อนเปื้อนมือง่ายมาก เดี๋ยวนะ อืม อืม เป็นแคนตาลูปกับมะละกอนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราเอ่อรับประทานนะคะช็อกช็อกโกแลตอาวนะคะ เป็นแบบช็อกโกแลตฟรีไปแล้วนะคะ เราก็จะมาเดินเล่นก่อนที่เราจะไปเข้าห้องพักนะคะ ก็เป็นสระว่ายน้ำริมหาดเลยนะคะ อีกรอบนะคะ Movenpick นะคะ huahin เจ๊ทำอะไรอะเจ๊ทำอะไรก้มๆเงยๆ เจ๊หา location ค่ะ เอ้ย เก๋ ซ้อม bye bye ซ้อมโบกมือ สวยค่ะ ชอบตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันตรงนี้ อุ้ย สระว่ายน้ำสวยมาก ทางนู้นก็จะมี อืมมากี่ครั้งก็คือรักนะคะ หัวหิน เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันนะคะ ตรงนี้มีบาร์ด้วยค่ะ แล้วก็ โซฟาตรงนี้นะ เราต้องได้รูป อืม อากาศดีจังเลย อ๋อ buy one get one free นะคะ ค็อกเทล อุ้ยตรงนี้สวยค่ะ ชนกับ vlogger อีกคนนึงค่ะ สวยสวย ดิฉันรักหัวหินค่ะ <laughs> กี่ครั้งดิฉันก็ไม่เคยแบบ รู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับการมา ดิฉัน love ทุกครั้งที่มาหัวหินค่ะ
เธอมาฝั่งเอาฝั่งนี้ก่อน
ได้ค่ะ
อ๋อ
ค่ะจากเอ่อบ้านปูรีสอร์ทนะคะ ที่เรามากินช็อกโกแลตอาวนะคะ เรากำลังจะเดินไป
กล้ามปูกล้ามปู
เอาก้ามปูก้ามปูขอโทษค่ะ ก้ามปูรีสอร์ทนะคะ เรากำลังจะเดินไปที่ห้องพักของเราค่ะ slowly walk นะคะ ดูสระว่ายน้ำอุ้ยตรงนี้มาดูกันเถอะสวย <laughs> ตรงนี้สวยค่ะ อุ๊ย ดิฉันจะต้องลงค่ะ จุดนี้ค่ะ โอ้ยตรงนี้สวย เฮ้ยน่าถ่ายรูปเนี่ย ถ่ายรูปก่อนไหมหยุดก่อนยังไม่ต้องเข้า
เออสวยไหมคุณหนู
จอ เออสีผ้าขนหนูคือ คือ มาจากวัดหรือเปล่า แซวเล่นนะคะ น่ารัก อุ้ยเขามีห้องเขามีแบบชุด เรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นชุดชุดคลุมอาบน้ำให้ด้วยนะคะ ไปค่ะ เราจะเดินไป ห้องหนึ่งหกสามนะคะ จากหน้า beachfront ของโรงแรม อื้อหือทางไหนล่ะ ซ้ายขวาล่ะ
อุ้ยเธอมันดูดีเนาะ
ใช่ดูดีมาก อุ้ยสวย แต่ร้อน ซ้ายขวาล่ะทีนี้
เหมือนเขาจะบอกว่าสายปะ
แล้วค่ะ ห้องของเรานะคะ เดินจาก beachfront มาระยะหนึ่งเลย อ่ะ ไปค่ะ เปิดเลยค่ะคุณปอ
เราต้องปิดอันนี้ก่อน
อ่ะ เปิดลงเป็นปิด
หนึ่งสองสาม
คุณปลอมดิจ้ะ <laughs> หนึ่งสองสามด้วยมีการนับ ว้าว ไหนละสระว่ายน้ำห้องเรา อ๋อ นี่ตรงนี้มีอะไรอ่ะ อ๋อ
ประตูนะคะประตู
อุ้ยป่ะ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  รีวิวห้องพักของเรานะคะ ก็นี่ค่ะ มีเป็นแบบ Welcome Suite ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำ อยู่ในวิลล่าของเราเนี่ยแหละค่ะ อันนี้เป็นห้องนอนนะคะ แล้วก็อุ้ยดู อันนี้เป็นห้องน้ำค่ะ สวยงาม ประตูปิดได้ด้วยค่ะ ไม่ได้ยินเขา เขาก็ไม่ได้ยินเรา นี่คุณผู้ชมเราชอบ ความใส่ใจของที่นี่มากเลยไหนอะ ไม่ได้กิน เพราะฉันใส่แมส <laughs> เราชอบความใส่ใจของที่นี่มากเลยค่ะ พอเราเข้ามาในห้องใช่ไหมหลังจากที่เราแบบไปกินช็อกโกแลต แล้วก็ไป เอ่อ เรียกว่า ไปไหนนะเมื่อกี้ ไปถ่ายรูปที่ชายหาดมานะคะ พอเราเข้ามาในห้องแป๊บเดียวเนาะ ก็มีพนักงานนะคะ เอ่อ
ช็อกโกแลตคือ
มีช็อกโกแลตมาให้นะคะ เป็นช็อกโกแลตจาก Movenpick มาให้ด้วย คือแบบใส่ใจสุดๆเลย น่ารักจังเลยค่ะ Movenpick Huahin ค่ะ
อ๋อเดินไปทางนี้เลยอะเหรอโอ้จริงด้วยเธอ
ใช่ค่ะ แต่อันนี้เราจะเดินไปที่จอดรถ นะคะ
ตรงที่เราถ่ายเอ้ยตรงที่เรามองจากด้านบนตะกี้อ่ะ
จ้าใช่
อืม
เดินไปที่จอดรถค่ะ เดี๋ยวเราจะไปรับประทานอาหารเย็นกัน ที่ huahin ค่ะ
ถ่ายรูปหน่อย
ได้ค่ะ ถ่ายรูปแบบมีเราเหรอ เห็นฉันไหมอะเอาฉันออกไหม ถ่ายยังไงคะคุณ คุณคนเนี้ย
หนึ่งสองสาม
มีฉันเหรอ ติดฉันไหม โอเค ไม่เอา เดินก่อน วันนี้ชุดนี้เยอะแล้วค่ะ สวยมากมากเลยประทับใจสุดๆเลยนะคะ อ๋อ แล้วเขามี fitness zone ด้วยนะคะ แล้วก็มีสปาอยู่มุมนู้นนะคะ เห็นคนวิ่งกัน เราได้ร้านอาหารแล้วนะคะชื่อว่า
ไป อ๋อทางนี้ก็เข้าได้เหรอ ไม่ใช่หรือว่าไง
ใช่
มันมีบ้านอะไรด้วยเนี่ย บ้านดำบ้านดำเนี่ย
ชื่อร้านอาหารนะคะ
อยู่ใน Movenpick เหรอ
น่าจะใช่ค่ะ ไปค่ะ ไปร้านอาหารป้ารวยปูเป็นนะคะ อยู่กับเขาตะเกียบเลยค่ะ
จะได้ทำคอนเทนต์ไปด้วย
<laughs> อะไรนะคะ
จะได้ทำคอนเทนต์ไปด้วย
<laughs> huahin โฟโฟค่ะ อื ดีอ่ะรถไม่ติดเลยกรี๊ด ตรงนี้เป็นโซนหัวหิน downtown
สามสองหนึ่งแปด
ใช่ อันนี้คือ อันนี้คือไม่ใช่ อันนี้หมายถึงว่าถ้าเธอเลี้ยวไปอ่ะ เธอจะไปเจอเส้นสามสองหนึ่งแปด
อ๋อ
เออ อ้าวงั้นแสดงว่าไม่เกี่ยวทฤษฎีเมื่อกี้สิ
ลืมมันไปซะ
<laughs> อุตส่าห์บอกเพื่อนซะอย่างดีแสดงว่าไม่เกี่ยว
นี่ที่เรามาในเมืองกันนี่ใช่ปะ
เออ อุ้ยนี่ไงไนท์บาซ่ากำลังตั้งร้านกันอยู่เลยค่ะ เออ เราก็ไปกินข้าวเสร็จแล้วก็ไนท์บาซ่าพอดี
ร้านอะไรเนี่ยเธอโคดาอะไรเนี่ย
โคโคคาสุกี้เลยอ่ะ เฮ้ยนี่ this is Starbucks
อุ้ยสตาร์บัคเธอดูสตาร์บัคสิ
อืมฝรั่งเยอะ
ฝรั่งนะเออดูฝรั่ง
ถูกเราก็ตรงไปอย่างเดียวเลยค่ะ
วัดหัวหินนะจ๊ะ
เออวัดหัวหิน
เปลี่ยนปะ
ได้ค่ะ
<laughs> ก็คือไปไปอีกฟากหนึ่งไปทางชลบุรีใช่ไหม
ใช่ อืม
ไปทางหลวงอะไรนะ
สุขุมวิทจ้าป้ารวยปูเป็นนะคะ เรามากินปูกัน
ฝรั่ง ไปน่ารักว่ะ
อืม อืมรสเยอะเลยของเมนูแล้วนะคะ ป้ารวยนะคะ อันนี้เป็นไข่ปลาเลียวเซียวนะคะ หรือริวกิวเรียกว่าอะไร บ้านคุณเรียกอะไรคะ
ไข่ปลาริวกิว
อ๋อดิฉันก็ยังไม่รู้ว่าสรุปมันเรียกริวกิวหรือเรียวเซียว คุณเคยได้ยินคำว่าเรียวเซียวไหม
ไม่เคย
หรอ และอันนี้ก็เป็นปูก้อนนะคะ ผัดต้นหอมค่ะย่ากินก่อนเพื่อนเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็เอา
ได้กลิ่นปูด้วยแหละเมื่อกี้
เหรอ ปูโต๊ะเราอะเหรอ
ได้กลิ่นปูที่แบบ
กำลังย่าง
เออ
แล้วก็นี่นะคะ เอาปูก้อนนะคะ วางแล้วก็โรยด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะโอ้ยเราไม่มีผัดไม่มีผักเลยอะ ผักสักนิดนึงนะคะ perfect bite ค่ะ มาแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นหอยหวานนะคะ วางตรงนี้นะคะ คุณทำอะไรคะเนี่ย
นี่เนี่ยหอม
คุณทำอะไรคะเนี่ย
อุ้ยตายไก่กระเด็นกระเด็น
<laughs> เดี๋ยวหอยหวานนะเราจะมาจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ
ไข่กระเด็น ไข่กระเด็น
ได้ครบแล้วนะคะ อันนี้เป็น หอยเชลล์ผัดฉ่า นะคะ แล้วก็ปูก้อน ผัดต้นหอมนะ ผัดหอม ไข่ปลาเรียวเซียวนะคะ อ่ะรีวิวอีกรอบหนึ่ง แล้วก็นี่ค่ะ หอยหวานจิ้มซีฟู้ดค่ะ อุ้ยคันนี้
แต่ข้างในมันไม่สว่างเลยเธอ
เออตอนนี้นะคะเรากำลังจะไป
ไฟสะพานสูง
โอ้บูนี่ไง Intercontinental
อ๋อข้ามสะพานที่เธอบอกไง
โอ้โหนี่ไงมันแบบเป็นเป็นแบบ complete ที่เดียวเลย
สามารถ connect กันได้
ใช่ ตอนนี้เรากำลังจะไปเอ่อที่ในบาซ่านะคะ หัวหินไนท์บาซ่าเดี๋ยวไปดูตลาดกันค่ะ อุ้ยแต่ตรงนี้สวยจังเออบูพอร์ตค่ะ
ฟูพอร์ตเป็นห้างสรรพสินค้า
บูพอร์ตก็คือเป็นห้างในเครือของ The Mall อะค่ะ
อ๋อ
ค่ะบูพอร์ตแล้วก็นี่เชื่อมกับ Intercontinental ได้เลยนะ เลิศอืมเนี่ยจอดแล้วจบเลยอะจอดแล้วก็
สวยอะ <laughs> ชอบตรงนี้
เออ ไปค่ะ
เหมือนเพิ่งเราเหมือนเราเพิ่งมากี่เดือนที่แล้วอะเธอ
อยู่ดีๆอ๋อ ใช่เรามาไปเมื่อเดือน เดือนอะไรอ่ะพฤศจิกาไหมพฤศจิกา
เออเออเออแถวประมาณนั้นประมาณนั้น
อืม อุ๊ย
มาก่อนปีใหม่
สิ่งที่น่า ใช่โอ้นี่มะม่วง มะม่วงเปรี้ยวๆสิ่งที่น่าซื้อก็คือน้ำมะพร้าวอ่ะ อุ้ยอันนี้น่ากินจังเลย
โอ้น้องพักกินได้
ค่ะ โอ้ดูผลไม้
โอ้ได้ผลไม้
เออ มะม่วงอีกแล้ว
จริงๆว่าร้านนี้ก็สวยเหมือนกันนะ
แต่จะกินทั้งทีก็ต้องไปร้านท่านขุนอืม
เออแต่ร้านนี้สวย
ข้าวเกรียบปากหม้อก็ดีน่ากิน
พี่แฟน
น้องอะไรครับลูก
ตรงนี้ได้ไหมอุ้ยมันแดงเลยลูก
หนูชื่อน้อง ขายของ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องอะไรเนี่ย
สวัสดีครับ
ออดี้ขายของเก่งจังเลือกให้พี่คนนี้หน่อย
มีน้ำน้ำน้ำผุดตรงนั้นอะ
บรรยากาศโรงแรมตอนกลางคืนก็เงียบสงบดีจังเลยค่ะ
เขาเปลี่ยวอยู่ค่ะ
เปลี่ยวอยู่
เพราะว่ามันมืด
เดี๋ยวไปดูหน้าชายหาดกันเนาะ กลับไปที่ห้องกันก่อน ล็อบบี้ตอนกลางคืน
เอาแล้วมืดจังเลยมองไม่เห็น
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวแม่ปอ
คือตกน้ำ
ไม่ตกตามแม่มา
อ๋อนี่ตอนแรกจะเดินไปอย่างนี้เว้ย
ตายแล้วมึงตาไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอคะ
มองไม่เห็นเออ เป็นไฟสวยนะ
อ๋อสวย โอ้ยกลางคืนสวยมากแต่ว่าต้องเดินดีๆ พอเพื่อนจะตกน้ำไปแล้วค่ะ
โอ้มองไม่เห็นคือจะเดินไปทางนู้นแล้วอ่ะ
สวยมาก ความ Amazing ของห้องนะคะก็คือว่า อันนี้เปิดได้ไหมอะทำไมจุดเนี่ยอ๋อนี่ไงดูสิ เปิดได้อะอันนี้ประตูที่หนึ่งที่เปิดได้นะคะเราก็จะเจอนี่ว่ายน้ำเออเสียงน้ำของเรานะคะ นี่นะหุยมันต้องว่ายแล้วแหละกลางคืนก็ต้องว่ายเพราะว่ามันคุ้มค่าที่เราจะได้ว่ายตอนกลางคืนล็อบบี้เราอยู่ตรงนี้นะคะ
แก้ผ้าลงได้ไหมคะ
แก้ผ้าไปไม่มีใครเห็น อ่ะประตูที่หนึ่งเปิดได้นะคะ
เปิดได้ทุกประตู
ล็อกก่อน เปิดได้ทุกประตูเลยค่ะชอบมากอันนี้ประตูที่สองค่ะ โอ้ยรอดเหลือเกินคุณผู้ชมนี่ คุณผู้ชมกรี๊ดเลย ประตูที่สอง
ที่อื่นมีทีวีให้เราดูไหมเธอ
ที่นี่มีสองทีวีเลย
มีสองทีวีเหรอ
ใช่
มีตรงนู้นด้วย
ใช่
เออสมราคา
สมราคามาก อันนี้ประตูที่สองนะคะ อ่ะเมื่อกี้ก็คือถ้าขึ้นจากน้ำมา เราก็จะได้เข้าห้องเราเลย พออันนี้นะคะ ขึ้นจากน้ำมาเราก็ยังเป็น ห้องของเราอยู่ดีค่ะ เจ๊คนนั้นนอนไปละ ตรงนี้นะคะก็ขึ้นจากน้ำมาก็จะเป็นห้องล็อก <laughs> เดี๋ยวไปออกจากทางนู้น เป็นห้องรับแขก โอ้โห เลิศสุดๆ Movenpick คุ้มค่ามากค่ะ อืม ดีทุกอย่างเลย Element นี่ประตูห้องน้ำ เออ เราไปดูห้องน้ำกันยังอ่ะ ยังไม่ได้ดูเนาะ ห้องน้ำดูค่ะ ดีมากๆเลยค่ะ นี่ถ้าเราเข้ามาแล้วแบบเปียกจากทะเลใช่ไหม เราสามารถเข้าจากประตูหลังบ้านได้นะคะ เปิดตรงนี้ อาบตรงนี้ได้เลย ตรงนู้นก็มี ข้างนอกก็จะมี ข้างนอกก็จะมีอีก อีกที่หนึ่งเลยนะคะ อันนี้คุณปอปิดประตูไว้ เนี่ยค่ะ นี่คุณผู้ชมพอเราเข้ามาใช่ไหม ไปเปียกทะเลเข้ามา เราเปิดห้องอาบตรงนี้ นะคะ หรือเมื่อกี้ถ้าเราจะไม่อาบเป็นแบบบาธเราไม่แช่เราก็อาบเป็น shower ตรงนี้ได้ มีแชมพูแชมพูอะไรให้ครบ ปิดประตูค่ะ อันนี้ห้องน้ำเออตรงนู้นเป็นชักโครกนะคะ ฝั่งนู้น มีสระว่ายน้ำ มีอ่างอาบน้ำ ครบยิ่งกว่าครบค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูสิ่งที่เราประทับใจก็คือประตู ออกสระว่ายน้ำได้ทุกทาง อันนี้ประตูห้องน้ำนะคะ
แท็กเพื่อนก่อน
ได้ค่ะ โอ้ยห้องนั่งเล่นก็คือดีงามนะคะ ประตูเปิดได้ออกได้หมดทุกช่อง ไป ออกสระว่ายน้ำออกแล้วออกอีกเดี๋ยวคืนนี้เราก็จะว่ายกัน ดีงามเลิศเลอ นี่ห้องห้องรับแขกนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นห้องนอนของเรา นะคะ ดีมากๆเลย อันนี้เป็นวิดีโอว่า อันนี้ก็จะเป็นสะพานนะคะ เรากำลังจะไปบีชกันแต่ว่ากลางคืนก็จะยากหน่อย เพราะว่าเขา
ก็คือเดินเดินไปตกนะ
ตอนนี้คือเราอยู่บนไม้นะคะ เออ ต้องระวังห้ามเมาด้วย
คือมองไม่มองทางนี่คือตกหนะกลืนกันไปหมด
ต้องระวัง ใช่ใช่นี่เดินจับมือกับเพื่อนเลยอะค่ะ ก็คือเนี่ยตรงเนี้ยอย่างมุมตรงเนี้ย ถ้าไม่ดีก็คือตกไปได้เลยนะเนี่ยตรงเนี้ยเนี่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 ยเห็นไหมคะ
เออ
เนี่ยตกได้เลย
ตอนกลางคืนนี่คือหน้ามาลอยกระทงจังเลยอะ
สามารถได้เลย อ่ะ เดี๋ยวไปดูหน้าบีชกัน
คือกลัวมีเก้มากเลยจะบอกให้
กลางคืนหน้าหาด beachfront เงียบดีจังค่ะ อันนี้เป็นห้องอาหารก้ามปูนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณสองทุ่ม เดี๋ยวตอนเช้าเราจะมา breakfast กันตรงนี้นะคะ นี่ตรงนี้ก็ breakfast ได้ โอ้ บีชเงียบมาก คืนที่นี่นะคะ สงบมากๆเลย จริงๆเราจะมองไกลๆเราจะเห็นแสงของเรือไดหมึกนะคะ ได้ยินเสียงคลื่นไหม สงบดีจัง ชอบ สำหรับคนที่ต้องการความสงบนะคะ แนะนำเลย ไม่ชอบเลยล่ะ ความตั้งใจแรกของเรานะคะ ก็คือจะตื่นมา ว่ายน้ำค่ะ ตอนตีห้าครึ่งค่ะ แต่มันหนาวมากค่ะ
แรงมาก
นี่นะคะ เรามาดูลายอาหารเช้ากันนะคะ ว่าอาหารเช้านะมีอะไรทานบ้าง อุ้ยตายชีส บลูชีสนะคะ อืม ครัวซองต่างๆ ขนมปัง อืม น่ารับประทานมากค่ะ อะไรอ่ะ อ๋อ ขนมปังพุดดิ้ง ว้าว ดูนะคะ ซุปต่างๆ พาสต้าเหรอ โอ้ พาสต้าก็มีดีมากเลยค่ะ อันนี้อะไรอะคะ อุ๊ย ไส้กรอกน่ากิน อืม
ไม่ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือน
ต้องเป็นหมูกับไก่แน่เลย
อืม แล้วมีข้าวผัดด้วยนะคะ แล้วมีเหมือนติ่มซำเลยค่ะ อืม ซาลาเปาก็มี โคคัสเลิศไปเลย สลัดนะคะ ต่างๆ ออกจาก โอเค
เห็นไหมอ่ะ
เห็นค่ะ
มันต้องผ่าจากทางนี้นะ
ปริ๊ดแบบพรวดเลย ไวมาก
ค่ะก็คือไม่ได้ขาดเลยค่ะ
ปริ๊ดแบบพรวดเลย ไวมาก หนึ่งสี่สี่แล้วค่ะ มาต่อค่ะ จะซ้ายหรือขวาคะ อันนี้หนึ่งอะไรคะหนึ่งสี่ห้าโอ้เมื่อไหร่จะเจอเลขหกคะ
น่าจะไกลอ่ะ
เออ รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ของ Movenpick มากๆนะคะ อันนี้เป็นเครื่องชงกาแฟนะคะ เป็นของ Nestle ค่ะ Nestle เนี่ยตัว N นะคะ
Lifted Mövenpick's wings and she flew over the world.
โอเค แล้วอันนี้ก็มีหวีให้ด้วยนะคะ แล้วก็ เออแม้จะรกไปหน่อย มาการองก็ให้เราผลไม้ให้เรา แล้วก็มีช็อกโกแลตให้นอกจากช็อกโกแลตเอาแล้วก็ยังมีสิ่งนี้ให้นะคะ แล้วก็ทีวี ให้สองที่เลย อันนี้ที่ห้องนอนนะคะ อันนี้ที่ห้องพักนะคะ ห้องห้องนั่งเล่นของเราพัดลมเก๋มากค่ะ แล้วก็ความใส่ใจนะคะอาไดเป่าผมแน่นอนว่ามีนะคะ ใช่ นี่มีที่ชั่งน้ำหนัก ไม่กล้าชั่งเลยอะ เมื่อวานกินเยอะ มีเอ่อเตารีด มีไฟฉาย มีตู้เซฟให้นะคะ มีเอ่อเตารีดให้ เอ่ออันนี้เขาเรียกอะไรนะ ที่รีดผ้าที่รองรีดนะคะ อืมและนี่ความเก๋นะคะ ก็คือนี่ค่ะ มีกระจกแต่งหน้าแบบใกล้ๆให้ด้วยนะคะ นอกจากอพาร์ตฟอร์มนะคะ นอกจากกระจกใหญ่แล้วนะคะ ใส่ใจรายละเอียดทุกอย่างจริงๆ นี่เรามาเล่าความน่ารักของคุณป้านะคะ
ใช่ค่ะ
ที่เพชรบุรีนะคะ เลยแม่กิมไลท์นะคะเออนี่เอ่อขนมตาล
รอนตาลอ๋อขนมตาล
คุณป้าไม่ใส่น้ำตาลเลย คุณป้าบอกไม่เป็นเบาหวานแน่นอน แล้วเราก็คุยกับคุณป้าเนาะห้าอันยี่สิบคุณป้าให้แถมมาหกอัน แล้วก็
สำเนียงคุณป้าน่ารักมาก
สำสำเนียงคุณป้าน่ารักมากเลย คุณป้าบอกผ่านหมาผ่านหมาผ่านหมาอย่าลืมมาหาป้า
ผ่านมาอย่าลืมแวะ
ผ่านหมา ผ่านหมาเราต้องมาหาป้านะทุกคน แล้วก็นี่โอ้โหใหญ่โตมโหฬารเออลำตาลนะคะ คุณป้าให้เรา
สามสองร้อย
สามถุงสองร้อยลดราคาให้เราอีกคุณป้าบอกไม่เป็นเบาหวานนะ เที่ยวเพชรบุรี ไม่ตัดขาไม่ต้องกลับ
ไม่เป็นเบาหวานไม่ต้องกลับ
Enjoy มากค่ะ thank you นะคะ ที่ไม่เคยเบื่อที่จะมาหัวหินกับเรา แล้วก็เพชรบุรีของเรา เรารักเพชรบุรีเรารักหัวหินค่ะ